สวัสดีค่ะ
สวัสดี
ไปเปล่า
วันนี้ของขวัญจะมาประจงภัย
หอยกำลังจะไปไหนคะเนี่ยป๊า
ข้าวหอมบายเรา
เฮ้ยป๊าป๊า
เรากำลังจะไปผจญภัยกันค่
จะไปผจญภัยกัน
ป๊าป๊าวันนี้เรา
ะ ไปเลย
ป๊าป๊าตอนนี้เรา
ลุยเฮ้ย ของขวัญเราเจอ
เฮ้ย
ที่สัตว์ป่า เนี่ยมันต้องมี
เนี่ยขี้ตัวอะไรเนี่ย
ต้องมีสัตว์ป่าอยู่แถวนี้แน่เลย
ใช่
ไป
นี่ไงขี้
โอ้โห นี่คือระหว่างทางนะครับ เราก็จะเจอกับป่าไม้ แล้วก็
ป๊าป๊าเราอยู่นานแล้วนะเนี่ย
ทางที่ลำบาก
อื้อหือเนี่ยคนดูทาง
แต่ถ้าเราถ้าเราตกลงไปเราก็อาจจะเจ็บได้ ตรงนี้มันโอ๊ยเราเจอทางวิบาก
โอ้ยเราต้องนั่งดีๆนะ
เจอทางวิบากเขาออกกลับดีๆนะ
โอ้ย
อะเราจะตกตรงนี้ก็ได้นะ
ลงมาฝั่งนี้ก็จะเป็นป่า
เนี่ยมีแต่ป่าเลย
ฝั่งนี้ก็จะเป็นป่าแล้วครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นดิน โอ้เฮ้ยถ้ามันตัวอะไรมันเป็นไม้เก่าอุ้ย
อุ้ยมีนกด้วย
นี่ไง
อาจจะมากองไฟก็ได้นะคะ
ของขวัญกลัวหรือเปล่า
เออเอาแล้วไม่เอาไปแข่ง
กลัว
ของขวัญ
กลัว
กลัวเหรอ
อาที่นี่อาจจะมีเสือก็ได้
อุ้ย
โอ้
แม่ชักจะเริ่มกลัวแล้วแหละ นี่มันก็จะมืดแล้วนะป๊าป๊า
ใช่เราต้องกลับกองไฟแล้ว
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
หรือ
โอ้
มา
ว่า
ย
แล้วเรามากันแล้ว
โอ้โห นี่เรามาไกลมากเลยนะเนี่ยไม่มีบ้านคนเลย
ใช่
เราหลงมาในนี้ตั้งสามสิบวันแล้ว ทำยังไงดีเนี่ย
เฮ้ยหนูคิดต่อแล้วเมื่อกี้ตอนที่เราผ่านมาใช่ไหมหนูเห็นบ้าน
นี่แหละตรงนี้แหละ
ตรงนี้เหรอที่เราจะแคมปิ้งอ่ะ ที่เราจะมาพักกันอ่ะ
ถึงแล้วค่ะ
อ้าวพี่ยังสาย้
ถึงแล ว
เย้
พี่ยังสายไม่มี
นี่ไงสายเพียบไม่เห็นมามามาแก้วไม้ตามมา โอ้น้องลงมือแล้ว
พอเล่นสายตรงนู้นใช่ไหม
นี่ไงบนนี้ไงขึ้นมาเลยเนี่ยตรงเนี้ยสายข้างบนเนี้ย เห็นไหมมันดินน่ะ
ไปเลย ลุย
มันมีมดนะระวังนะลูก
เอาอุปกรณ์อุปกรณ์เขาเล่นอะไรกันเนี่ย
มันจะกักน้ำได้ไหม
โอ้โห
ข้าวระวังนะ
ข้าว
ข้าวเพื่อนอย่าพึ่งอย่าพึ่งมาจับข้าวเพิ่งมาจับอ่ะกองใส่ขวด
เรียบร้อย เรียบร้อย
เออพอแล้วพอแล้วอุ้ย
โอ้ข้าวเทข้าวเท
ตรงนี้จะเป็นแอ่งน้ำแอ่งกักเก็บน้ำของเรา แล้วเราก็ต้องเจาะ เจาะแหล่งกักเก็บน้ำ
นี่ตรงนี้ ตรงนี้จะเป็นรู
ต้องไปหาไม้มาทิ่มทิ่มหนูต้องไปหาอุปกรณ์นั่นไงน่ะไม้น่ะมันก็เจาะเข้าไปจับให้มันดูมันจะรู้นะกินไปแล้วน่ะน่ะ
เฮ้ยวันนี้เราจะกินอะไรกันดีอ่ะของขวัญ
ไม่ ไม่รู้เหมือนกัน
อืมข้าวหอมกำลังทำกับข้าวให้เราแน่ๆเลย ใช่ไหมข้าวหอม ข้าวหอมใช่ไหมตู้หูก่อน ตู้หูก่อนเร็ว
โอ้
โอ้โห ไปหรือเปล่า
ไม่
ไปไหม
เฮ้ยจะไปไหนอ่ะ
ข้าวหอมไปไหม
ไป
ไป
เพื่อนเพื่อนป๊าป๊าไปเลย
ข้าวคุย
ข้าวคุยคุยเร็ว เออ เป็นอะไรซูโม่
ผมถามไอ้หยาเนี่ย
ถามนี่ซูโม่เป็นอะไรถามสิ
ว่าเป็นอะไร
เฮ้ยเอ็มเอ็มเอ็ม
มันเล่นกันแล้วมันชวนเล่น เล่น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 กับซูโม่ซูโม่มาชวนเล่น
ของขวัญไม่ทำงั้นของขวัญไม่นั่งเล่นดีๆเหงาเหรอซูโม่เหงาเหรอ เอ้า
มันจะให้วิ่งเล่นกันเลยวิ่งไล่กันเลยว้าวว้าว
เขาเป็นอะไรอ่ะซูโม่เป็นไรข้าว
เรียกมาดิ
ซูโม่เป็นไร
เรียกมาดิโง่เขาไม่สนใจเขาก็เล่น
อ่ะเล่นเลยเล่นเลย
ของขวัญมันหาสมบัติกันเนี่ย
อุ้ยเอาไม้มาให้ด้วย
เออ
แน่อยากเล่นด้วย
ก็ได้ไม่ก็ได้
ป๋าป๋า
งับมันงับมันเลี้ยมันเลยเลี้ยมันเลยเลี้ยมันเลยเนาะ
เขาเหงาเลยเขาไม่มีเพื่อน
เออคุยมา
เออเขาคุยด้วย
คุยนะโมโม
อ๋อเหงาเหรอ
โมโมเออเออเอออ๋ออ๋ออ๋อ
ถามนี่เป็นไรเป็นไรถามสิ
เป็นไรเป็นไรเอามาคุยโม่นี้เรียกโม่นี้โม่อันนี้เป็นอากาศดีนะฮะอากาศ
โอ้โห
อากาศเย็นนะครับ
ของขวัญเย้
โอ้ โอ้ยโอ้ข่าวแล้ว
ของขวัญน้องเรา
หมดแล้ว
ข้าวหอมถึงบ้านแล้วข้าวหอม
เจอข้าว
หอมถึงบ้านแล้วลูก
ข้าวแล้วตอนนี้ข้าวข้าวไปแล้วครับ โอ้
ข้าวหอม